นะครับ วันนี้เราได้ของเล่นใหม่มานะครับ คือ เป็นหัว ที่ต่อกับก๊อกน้ำนะครับสำหรับใครบ้านไหนใช้อยู่นะ เป็นท่อสามารถบิดงออย่างนี้ได้นะครับ เนี่ยครับ สำหรับกันน้ำกระเด็นนะครับ ใครที่ใช้ก๊อกน้ำอยู่นะครับ แล้วก็ไม่มีตัวท่อต่ออย่างนี้นะครับ มันจะ บางทีน้ำมาแรงมันจะกระเด็นนะครับรอบๆอ่างล้างจานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือผมสั่งมานะครับ ไม่เกิน 30 กว่าบาทเอง นะครับ เพราะว่า ไปกดโค้ดส่งฟรีมานะครับ คือมัน flash sale อยู่นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวจะรีวิวการใส่ให้ดูนะครับ ว่าใส่ยังไงนะครับ คือหลักๆแล้วตัวนี้มันจะมา2ตัวนะ มันจะมีตัว นี้นะครับ ตัวนี้มันก็ จะกดสั่งแยกนะครับ แต่ผมก็ กดสั่งมาในบิลเดียวกันนะครับ ทั้งตัวนี้นะทั้งตัวนี้นะครับ ก็ ไม่น่าจะเกิน 30 บาทนะครับ เพราะว่าส่งฟรีด้วยนะครับ ได้โค้ดส่งฟรีนะครับ ใครกดทันก็โชคดีด้วยนะครับ เพราะว่าอันนี้ราคาไม่เกิน 30 บาทเองนะครับ ที่สั่งมานะครับ แล้วก็หัวเป็นหัวฟู่ด้วยนะครับ นะครับหัวนี้แล้วก็ดัดได้นะครับเพื่อน ดีมากเลยนะครับ
นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือการ ที่เราจะมาสาธิตวิธีการใส่นะครับ อันนี้คือ เรียวๆเลยนะครับ คืออ่างล้างจานแบบที่บ้านแม่เลยนะครับ คือตอนนี้ใช้ลูกโป่งนะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นตัวต่อแยกนะครับ สามารถเสียบไปที่ก๊อกเราได้เลยนะครับ อันนี้จะสาธิตให้ดูนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่ ไม่มีอะไรใส่มันจะน้ำกระเด็นนะครับ ตอนนี้เราใส่ลูกโป่งเห็นไหมครับ ลูกโป่งก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดเราใช้น้ำแรงๆมันก็จะบวมแบบนี้นะครับ พอปล่อยออกมามันก็จะสะบัดสะบัดอย่างนี้นะครับฉะนั้นเราจะไม่ใช้ เราจะถอดทิ้งไปนะครับ หลังจากถอดมาแล้วนะครับ เป็นไงครับ น้ำกระเด็นอย่างที่เราบอกกันไปเลยนะครับ ก็คือน้ำตัวนี้นะครับ คือเปิดแรงไม่ได้เลยนะครับ มันจะกระเด็นแบบนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมต้องซื้อท่ออย่างนี้มาเปลี่ยนนะครับ ปกติเนี่ย ก็จะใช้ ยางลูกโป่งนะครับ มัดหลายครั้งแล้วนะครับ ขาดไปหลายรอบแล้วนะครับ ก็คือต้องแกะออกให้หมดนะครับ แล้วก็เราจะใช้เป็นตัวก๊อกน้ำที่สามารถหมุนได้ 360 องศานะครับ แล้วก็ ทำให้น้ำไม่กระเด็นด้วยนะครับแถมที่น้ำที่ออกมาก็ยังเป็นฟอง มีอากาศด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้การล้างจานของเราเนี่ยราบรื่นขึ้นนะครับ ถ้ามีตัวนี้นะครับ ในการประกอบก็คือเราต้องเอาจุกยางเนี้ยดันเข้าไป ให้ได้นะครับ แต่ลืมไปว่า เราต้องไขน็อตก่อนนะครับ โอเค ไขน็อตเสร็จนะครับ เราก็ค่อยๆดันเข้าไปนะครับ จับก๊อกน้ำด้วยนะครับ สำหรับใครที่ใช้เป็นท่อ PVC เปลือยๆแบบนี้นะออกมาจากกำแพงนี้นะครับ แนะนำให้จับ เขาด้วยนะครับ ระวังท่อแตกนะครับ นะครับตัวนี้ นะครับ หลังจากทำอยู่นานนะครับ ต้องถอดจุกยางออกมาก่อนนะครับ มันมีจุกยางเล็กๆอยู่ข้างในด้วยนะครับ ต้องเอาจุกยางเล็กๆเนี่ยมันจะมีหลายไซส์นะครับเอาออกมานะครับ แล้วเราก็ ค่อยๆใส่จุกยางเล็กๆนั้นน่ะเข้าไปก่อนนะครับ อย่าลืมจับไปด้วยนะครับ เพราะว่าอันตรายนะครับ <laughs> ท่ออาจจะแตกได้นะครับ แล้วเราก็อาจจะทำคลิปนี้ไม่จบนะครับ แล้วก็เอาอันใหญ่เนี่ย เสียบเข้าไปนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เอาไขควงนะครับ ไขอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้ก็ไขไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันแน่นตึงมือนะครับ นะครับ หลังจากไขเสร็จแล้วนะครับ ลองเปิดน้ำดูนะครับ น้ำก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ยังแตกเหมือนเดิมนะครับ ยังสะบัดออกข้างๆเหมือนเดิมนะครับทำให้น้ำเนี่ยเลอะเปอะไปทั่วเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องสวมท่อสายยางนี้เข้าไปได้แล้วนะครับ ตอนนี้ ก็คือเราสามารถหมุนเกลียวของน็อตเนี่ยเข้าไปได้เลยนะครับมันจะมีเกลียวนะครับ อย่าให้ยางข้างในหลุดนะครับ มันจะมียางรองข้างในด้วยนะครับ แล้วก็หมุนตามเกลียวเข้าไปเลยนะครับ ให้ตรงนะครับ อย่าให้ปีนเกลียวนะครับ พี่ๆน้องๆ เพราะว่าผมเคย ลองหมุนแล้วมันปีนเกลียวไป <laughs> นะครับ เพราะว่าตัวยางนี่ก็เป็นพลาสติกนะครับ ก็แต่ตัวน็อตเนี่ยจะเป็นเหล็กนะครับ นี่เห็นไหมนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็คือน้ำจะออกอย่างนี้เลยนะครับพอเราเปิดแรงๆเนี่ย ก็จะเป็นฟองอย่างนี้นะครับ ฟองอากาศนุ่มๆนะครับ เพิ่มออกซิเจนในน้ำนะครับ เราก็จะได้ล้างจานผสมกับน้ำยาล้างจานได้ดียิ่งขึ้นนะครับ การล้างมือก็นุ่มนวลขึ้นนะครับ น้ำก็จะไม่แตกกระจายอีกต่อไปนะครับ แล้วก็สามารถดัดไปทุกทางได้นะครับ 360 องศานะครับ ดัดได้หมดเลยนะครับ งอก็ได้นะครับ ตัวนี้คือถือว่าเยี่ยมนะครับ ใครสนใจนะครับ อย่าลืมกดลิงก์ ข้างล่างคลิปหรือว่าในวิดีโอนี้นะครับ ก็คือจะแปะไว้ให้นะครับ คือไม่เกิน 30 บาทนะครับ บอกตรงๆไม่เกิน 30 บาท ใครกดโค้ดทัน รีบเลยนะครับ เพราะว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าร้านเนี่ยเขาจะมีของเยอะหรือเปล่านะครับ ก็คือถ้าเกิดหมดก็คือหมดนะครับ ยังไงก็ไปติดตามกดกันได้นะครับ